สวัสดีครับกลับสู่ช่องรถไฟฟ้า 100% นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ สถานีชาร์จ รถไฟฟ้าในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เฉพาะ สถานีชาร์จเร็วล้วนๆเลยนะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อปลายปีที่แล้วที่ผมเพิ่งรับรถมาเดือนธันวาปี 65 ในเพชรบูรณ์มีสถานีชาร์จรถเพียงแค่ 4 สถานีเท่านั้น 4 สถานี แต่ว่าวันนี้เดือนมิยอ 2566 มีแล้วถึง 8 สถานีนะครับ จาก 9 นะ เกือบจะครบ 9 ละ ขาดอีกแห่งเดียว ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา 2 เท่าตัวเหมือนกันนะ ทีนี้ก็จะพาเพื่อนไปชมแต่ละแห่งกัน วันนี้วันหยุด วันที่ 4 มิยอ 66 นะครับ เป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะ 3 4 5 ช่วงนี้ ทั้งปตทและ PEA จะ 4.5 บาท แต่ว่าปตทกำลังจะขึ้นราคาช่วง off peak หรือวันหยุดเป็น 5.5 แล้วนะครับ ในขณะที่ PEA ยัง 4.5 และ Elexa เนี่ยเขาจะมีราคาเดียวคือ 7.5 เนี่ยครับ ข้อดีของราคาเดียวก็คือ เนี่ยวันหยุดที่ผมขับรถผ่านมานะ ที่อื่นๆเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยมีคิว แต่ว่า Elexa ว่าง โดยธรรมชาตินะครับผม เพราะว่ามันแพงกว่า มันแพงกว่าก็เลยจะว่าง แอปที่เพื่อนๆจะต้องใช้นะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วที่ รวมสถานีชาร์จในนครปฐมเนี่ย ผมยังไม่ค่อยพูดถึงแอปนี้พูดไปครั้งเดียวก็คือนี่นะครับ Elexa นะ สำคัญนะครับ อยู่ในปั๊ม PT ข้อดีก็คือ จะค่อนข้างว่างเนื่องจาก เขาราคา 7.5 บาท โดยธรรมชาติคนมักจะเลือกราคาถูกกว่าผมก็เป็น แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเดินทางให้เร็ว เราก็น่าจะเลือก Elexa นะ ลองเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับผม ELEXA นะฮะ ในแอปจะเขียนว่าขออนุญาตกดรหัสก่อนนะครับ ในแอปจะเขียนว่า Elexa แต่ที่ตู้เขียนว่า Elect by EGAT EGAT ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับผม ที่สาขาแรกของเพชรบูรณ์อยู่ที่ปั๊ม PT วิเชียรบุรี นี่นะครับ เปิดมาก็จะเห็นรถเรา ในตำแหน่งแรก อันนี้คือสถานีแรกของ เพชรบูรณ์เลยนะครับ สถานีชาร์จเร็วนะ นี่นะครับ เห็นว่าเข้ามาจากลพบุรีแล้ว ก็จะเจอสถานีนี้เลย ทีนี้ในกลุ่มแรกแล้วกันนะ ใน 8 สถานีเนี้ย ในกลุ่มแรกผมอยากให้ เพื่อนๆดูเป็นพิเศษ เพราะว่า ถ้าเกิดวิ่งมาจาก กรุงเทพ สระบุรี หรือว่าจังหวัดอื่นๆที่ใช้เส้นทางนี้ ถ้าเข้าเพชรบูรณ์มาแล้วในกลุ่มแรก 3 ปั๊มเนี้ย 3 สถานีเนี้ย ผมว่าควรชาร์จเลยนะ ของ Elexa ก็คือตัวนี้ ทีนี้จุดที่ 2 ที่ผมจะพาไปก็คือ PEA Volta นะครับ จะอยู่ภายในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบึง 3,000 นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะตัดต่อในช่วงเส้นถนนออกไปบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นจุดแรกของเพชรบูรณ์แม็กมาร์ทนี่ผมเคยถามแล้วเปิด 4 ทุ่มนะ เปิดถึง 4 ทุ่ม ถือว่าของเยอะเลยนะฮะแม็กมาร์ทโอเคผ่านมา บรรยากาศตรงนี้ดีมากเลยฮะ เดี๋ยวสักพักจะเจอไก่ย่างวิเชียรบุรีแท้ ไม่รู้ร้านไหนแท้นะ เอาละ กินแล้วก็แยกไม่ออกเหมือนกัน โอเค จะไปสถานีถัดไปนะครับ ที่ผมบอกว่ากลุ่มแรกควรชาร์จ เพราะว่าถ้าเรามาจากกรุงเทพ สระบุรีหรือจังหวัดอื่นที่ใช้เส้นทางนี้ แล้วเรายังไม่ได้ชาร์จเลยเนี่ย ถ้ามาถึงเข้าเพชรบูรณ์มาแล้ว กลุ่มแรกที่ควรชาร์จก็คือ 3 สถานีแรก เมื่อกี้สถานีที่ 1 ไปแล้วนะฮะ นี่กำลังจะพาไปสถานีที่ 2 และ 3 เพราะว่ากลุ่มหลังดีกว่า กลุ่มหลังจะอยู่ห่างออกไปประมาณ 100 กิโลอัพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าเพชรบูรณ์มาแล้วยังไม่ได้ชาร์จมาก่อนเนี่ยควรจะชาร์จซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ โดยถ้าเกิดว่าใครอยากประหยัดผมก็อยากประหยัด ให้เลือกสถานีที่ 2 และ 3 นะครับ เป็นของ PEA Volta 4.5 บาท แต่ถ้าอยากรีบเร่งเมื่อกี้ผมว่ามีโอกาสว่างสูงมากๆ ของแพงกว่าคนใช้น้อยกว่าเป็นธรรมดาจริงๆครับก็เดี๋ยวไปพบกันช่วงที่ใกล้จะถึงสถานีที่ 2 นะครับ ของเพชรบูรณ์ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับจุดสังเกตโลตัสปั๊ม PT แล้วก็กลับรถ เป็นบึง 3,000 ทั้งหมดนะครับ อยู่ในเขตบึง 3,000 อยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.นะ ถ้าเกิดว่ามาจากฝั่งขากลับ เพราะว่าไม่ค่อยมีจุดสังเกตนะครับผมลองพาเพื่อนเข้าไปดูนะ เขาห้ามเลี้ยวขวานะครับ โอ้มีคนใช้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีผมดูผิด นี่ฮะ เพราะว่า PA ก็คือ 4.5 บาทนะ ก็ย่อมน่าสนใจอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลอง ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะเฮ้ยเขามีห้องรับรองด้วยครับเนี่ย โอ้โห ดีเลยนะ ห้องรับรองติดแอร์นะครับแบบนี้ โอเค อันนี้นะครับก็คือ จุดที่ 2 ของเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบึง 3,000 นะครับผม ทีนี้ก็จะ ทบทวนให้กับเพื่อนๆนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมจะทำคลิปแนวที่ ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่งรับรถไฟฟ้ามานะ ใครที่ดูแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แอป ของ PA ไม่ว่าจะอยู่ในปั๊มบางจาก หรืออยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะใช้แอปเดียวคือ PA Volta แอปนี้นะครับ เข้าไปเลย PA Volta จัดทำโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นเอง พอเข้ามาแล้วก็เห็นตำแหน่งที่เราอยู่ละจึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยฮะเพชรบูรณ์ มีคนใช้อยู่จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่เห็นไหมข้างหน้ามีคนใช้อยู่แอตโต3ถ้าไม่มีคนใช้จะเป็นสีเขียว อันนี้ก็สามารถเช็คได้ และต้องย้ำอีกรอบหนึ่งคือ PA Volta เนี่ย เขาจำเป็นต้องเติมเงินก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมเติมไว้แล้วก็มียอดคงเหลือ มีประวัติการเติมเงิน ถ้าเติมแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ โอเค เอาละครับ ก็ ครบถ้วนนะสำหรับ PA นะครับ เป็นการทบทวนนะครับ แผนที่แสดงตำแหน่งที่เราอยู่ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูในสถานีที่ 3 ของ เพชรบูรณ์กันต่อเลยนะครับ ไปรับชมกันต่อเลยฮะ ต้องกลับรถหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปพบกันที่ ตอนเส้นถนนที่ใกล้จะถึงสถานีที่ 3 เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าจังหวะกลับรถแบบนี้ก็ คงไม่น่าจะเหมาะกับการถ่ายอะไรนักนะครับผม ไปครับไปชมจุดที่ 3 กัน เดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับ ผ่านโรงเรียนหนองไผ่แล้วก็ จะถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองไผ่นะครับ อ๋อเข้าทางนี้ได้ครับเนี่ยโอเค เลยไฟแดงมาก่อนแล้วจะมีแยกแยกหนึ่งเลยนะ ซึ่งพลาดไม่ได้เลยนะแยกนี้ PEA หนองไผ่ จะอยู่ทางขนานนะครับ โอ้โหโทษทีฮะแสงย้อนแสงไปนิด นี่นะครับมี EP ชาร์จอยู่นะโอเคเอาละ ผมขออนุญาต จอดห่างออกมานิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขางงว่าเอ๊ะ คุณมาทำอะไรครับนี่ ตรงนี้จะแตกต่าง จากที่ บึงสามพันนะครับ มีจุดแตกต่างหลายอย่างเลยแอปเนี่ยผมคง ไม่เปิดแล้วนะเพราะว่าเปิดไปอธิบายไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเพื่อนๆก็คง โหลดกันมาหมดแล้วเนาะ จุดแตกต่างก็คือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองไผ่เนี่ยมีถึง2ตู้ และตู้ละ50กิโลวัตต์ แต่ว่าการไฟฟ้าบึง 3,000 มีแค่ตู้เดียวแถมยังเป็น25กิโลวัตต์ตู้เล็กด้วย เพียงแต่ว่าห้องรับรองของการไฟฟ้าบึง 3,000 ติดแอร์ด้วย แต่ว่าหนองไผ่ก็เป็น outdoor ธรรมดาแน่นอนถ้าเป็นผมเลือกผมก็เลือกหนองไผ่นี่แหละ เพราะว่ามี2ตู้ตู้ละ50กิโลวัตต์ นี่ก็บรรยากาศก็ คล้ายๆหล่มสักเหมือนกันนะครับ สถานีปลายทางวันนี้ก็คือหล่มสัก เพื่อนๆก็คงรู้จักเพราะผมพูดบ่อยแล้วนะ โอเค ก็เป็นสถานีที่3นะครับ ด้วยแอป PEA 4.5 บาทวันหยุด ก็ย้ำอีกสักครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ชาร์จรถแล้วขับรถมาเที่ยวแล้วเข้าเพชรบูรณ์มาแล้วเนี่ย ควรจะชาร์จที่3สถานีแรกในกลุ่มแรกของเพชรบูรณ์ก็คือ อิเล็กซ่าในปั๊ม PT วิเชียรบุรี หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA บึง 3,000 หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองไผ่นะครับ เพราะว่าถ้าหลุดจาก3กลุ่มนี้ มันจะต้องบวกไปอีก100กิโลเลยครับผม เพราะฉะนั้น ก็ควรจะชาร์จก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามีการวางแผนชาร์จที่สระบุรีมาบ้างหรือว่าลพบุรีบ้าง อันนั้นก็ค่อยว่ากันไปต่อได้เลย เอาละครับก็ผ่านไป3สถานีแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพบกับสถานีที่4ก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง แล้วเดี๋ยวไปพบกันต่อครับผม ฝากกดติดตามรับชมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับขอบคุณครับ ครับผมกลับมารับชมกันต่อนะครับ สถานีที่ 4 ของเพชรบูรณ์นะครับ ก็เรียงตามลำดับเมื่อเราเข้าเพชรบูรณ์มานะครับ สถานีที่ 4 เนี่ยจะต้องกลับรถก่อน ผมกลับรถมาแล้วนะ ให้สังเกตว่าสถานีนี้จะอยู่ติดกับแมคโครเพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าแมคโครเพชรบูรณ์เนี่ยก็อยู่ในฝั่งหันหน้ารถไปกรุงเทพนะครับ สถานีนี้ในแอปจะชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดวีรชัยลมศักดิ์เซอร์วิส แต่ใน Google Map ถ้า search แผนที่จะชื่อว่าปตท.หน้าค่ายพ่อขุนผาเมืองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศกัน เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ สถานีนี้ ไปชมกันเลยนะครับ ผมกลับรถมาแล้วนะ อยู่ติดกับแมคโครเลยนะครับ จะมีสัญลักษณ์ EV Station ที่ป้ายด้วยนะครับผม เป็นสถานีที่ 4 ของเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ไปดูบรรยากาศกัน ผมก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่นะ ว่าใกล้จะต้องชาร์จแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องคำนวณให้ดีนะฮะ ไม่มีคนชาร์จนะครับสำหรับวันอาทิตย์ 4.5 บาทนะ โอเคนี่นะครับ ก็จะเป็นตู้ชาร์จคอนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่มีใครมาไม่มีคนจองนะ เดี๋ยวผมจอดนิดเดียวนะ เป็นตู้ชาร์จคอ CCS2 2 หัวแล้วก็ AC 1 หัวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ตู้ชาร์จคอ 120 กิโลวัตต์ ถ้าชาร์จคนเดียวเอโต้3ก็ได้ 88 ชาร์จพร้อมกันก็ได้ประมาณ 58 โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมสถานีที่ 5 กันต่อเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ชาร์จนะ เอาละครับ ก็เป็นปั๊มที่กว้างอยู่นะครับ อยู่ฝั่งหาหน้ารถไปกรุงเทพนะครับ ติดกับแมคโครเพชรบูรณ์โอ้ย้อนแสงเลยนะ สถานีที่ 4 แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับรถมุ่งหน้าเข้าไปทางเขาค้อภูทับเบิก ก็เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยครับ กับสถานีที่ 5 นะครับ ตอนใกล้จะถึง ครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ สถานีที่ 5 ของ เพชรบูรณ์นะครับ สังเกตว่าอยู่ในเขตตัวเมืองเนี่ย จะมีไฟแดงเยอะมากนะ เยอะจริงๆนะ <laughs> ผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรก ไฟแดงในเขตตัวเมืองเยอะมาก เอาล่ะ เพื่อนก็ต้อง เผื่อเวลาด้วยนะครับ ถ้าจะมาสถานีนี้ ก็มันเกี่ยวกับ จำนวนแบตที่เหลืออยู่เนาะ สถานีที่ 5 ของเพชรบูรณ์ก็คือ อยู่ภายในมหาลัย เป็นปตท.สวัสดิการของมหาลัยราชภัฏ เพชรบูรณ์นะครับผม สถานีนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อน ผมซื้อรถไฟฟ้าด้วยซ้ำนะ แต่ว่าที่เพิ่มเติมอัปเดตก็คือ ตอนแรก ที่ผมซื้อรถไฟฟ้าแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย เขามี CCS2 แค่หัวเดียวครับผม แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มเป็น 2 หัวแล้วนะครับ ที่ปตท.มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เนี่ยนะ เพราะว่าเป็นสวัสดิการของ มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ อยู่ในปั๊มปตท.นะครับผม ใช้แอป EV Station เหมือนกันนี่แหละ นี่ครับติดไฟแดงแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมก็บรรยายไปต่อเลยนะ ก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ แต่ว่าต้องผ่านอีกหนึ่งไฟแดงนะ ก็โอเค เตรียมเข้าซ้ายได้เลยนะ ก็เป็นป้ายปตท.เหมือนทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ดำเนินงานโดยมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับผม มีสัญลักษณ์ EV Station ที่ ป้ายด้วยครับผม อัปเดตมิถุนา2566 เขาเปลี่ยนเป็น CCS2 2 หัวแล้วนะครับ นี่นะครับ มี Ora Good Cat Charge อยู่นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอคำนวณนิดนึงนะครับผม ขออนุญาตจอดนิดนึงนะ ผมขอคำนวณว่า แบตผมจะ ข้างหน้าข้างหลังไม่มีใครนะ แบตผมจะ ควรจะชาร์จที่นี่เลยดีไหม เอาละครับ เดี๋ยวผมขอคำนวณนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าผมชาร์จที่นี่ก็จะบรรยายต่อ ในส่วนของการชาร์จ นิดหน่อย แต่ถ้าไม่ได้ชาร์จที่นี่ก็จะไปต่อที่ สถานีที่ 6 ของเพชรบูรณ์กันเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อครับผม ผมขอคำนวณนิดนึง ก็จะมาถึงสถานีที่ 7 แล้วนะครับ ขอโทษครับ จะมาถึงสถานีที่ 6 แล้วนะ พอดีว่า มีปตท.หนึ่งยังไม่เปิด เกือบจะได้ทั้งหมด 9 นะแหมเสียดาย ก็ได้เป็น 8 นะครับ สถานีที่ 6 เนี่ย อยู่ในปั๊ม PT Elexa โอ้ท้องฟ้าสวยเลย ต้อง เข้าถนนทางหลวงหมายเลข 12 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ก่อนนะครับ มุ่งหน้าไปขอนแก่นและกลับรถ1ครั้ง ไม่ต้องตกใจ ห่างจากราชภัฏ เพชรบูรณ์แค่ประมาณ 39 กิโลเท่านั้นเอง 39 กิโลก็ถ้าวางแผนเหลือแบต ก็วางแผนได้ไม่ยากนักนะครับ ผมเดาว่าไม่น่ามีคนใช้เพราะว่า ในวันหยุดปตท.เตรียมส่งท้าย 4.5 เป็น 5.5 PA ยัง 4.5 แต่ Elexa 7.5 เนี่ยครับ จะไม่มีคนใช้นะ เขาชื่อว่า Elexa ในปั๊ม PT สาขาหล่มสักนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็อยู่ ไม่ห่างจาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหล่มสัก ที่มี PA Volta เลยนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีใครเลยจริงๆครับ ผมขออนุญาต เข้าไปใกล้ๆนิดเดียวนะ ให้เห็นภาพ โอเค Elexa ก็ต้นคลิปก็เปิดแอปไปแล้วนะครับ โอเค อยู่ในปั๊ม PT สาขาหล่มสัก แล้วก็มีแม็กมาร์ทด้วยนะครับ 125 กิโลวัตต์ 7.5 บาทตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น น่าจะว่างที่สุดในการเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆ ถ้าจะเดินทางนะครับ เอาละ เป็นสถานีที่ 6 ของเพชรบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะไปชมสถานีที่ 7 กันเลยนะ เพราะว่าผมยังคำนวณแล้วว่าผมจะไปจบที่สถานีที่ 8 ก็คือ PA หล่มสักนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ไปดูสถานีที่ 7 ก่อน นี่ฮะผมขับรถให้ดูเลยนะ ถ้าไม่ยาวมากก็ไม่ได้ตัดออกว่ามันไม่ได้ไกลจาก สถานีอื่นหรอกครับ แค่ตรงนี้เข้ามาที่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 แล้วนะครับ ถ้าคนมาจากขอนแก่นก็ขับรถแบบผมเนี่ย โอ้ท้องฟ้าสีสวยเนาะให้ชมบรรยากาศ แล้วก็บรรยายไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะ ระยะห่างจากสถานีที่ 7 ห่างจากสถานีนี้เพียงแค่ 3.7 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ผมว่ามันไม่ได้ไกลกันเลย แล้วก็อยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ทั้งคู่นะครับ เป็นฝั่งหันหน้ารถ ไปเขาค้อภูทับเบิกซะด้วยทั้ง2สถานีนี้นะครับ ทั้ง 6 และ 7 อยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 หันหน้ารถไปทาง ภูทับเบิกเขาค้อเลยล่ะ จุดเด่นของสถานีที่ 7 ก็คือ ถือว่าอยู่ใกล้ทางขึ้นภูทับเบิกมากที่สุดนะครับ ที่กำลังจะไปเนี้ยอยู่ห่างจากเซเว่นทางขึ้นภูทับเบิกเพียงแค่ 16 กิโลนะครับ และเป็น EV Station ที่เพื่อนๆส่วนใหญ่ชอบนะ เพราะว่าปั๊มปตทใครก็ชอบนะครับ ของกินเยอะ แต่ว่าต้องเตรียมทำใจนะ เพราะว่าในช่วงวันหยุดจากที่เคยได้ 4.5 บาท เขากำลังจะขึ้นราคาเป็น 5.5 บาทแล้วนะครับ ส่วน 4.5 บาทก็ยังเหลือแค่ใน PEA Volta อย่างเดียวนะครับ ก็จะอยู่ในปั๊มบางจากและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันนะ ข้อมูลอัปเดตมิยอนะครับ 7 มิยอเนี่ย เขาจะเพิ่มวันหยุดจาก 4.5 เป็น 5.5 บาทต่อหน่วยแล้วนะครับปตท.ครับพอผ่านสี่แยกนี้เขาชื่อว่าสี่แยกพ่อขุนนะครับ แยกพ่อขุน ก็จะเจอสถานีที่ 7 ของวันนี้ ชื่อปั๊มปตท.พ่อขุนผาเมืองหล่มสักนะครับผม อันนี้แหละเป็นสถานีที่ใกล้ทางไปภูทับเบิกมากที่สุดของเพชรบูรณ์ละเป็นสถานีที่ 7 ของวันนี้นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเรียงตามลำดับ ก็คือมาจากลพบุรีนั่นเองนะ เรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 โดยผมขอ 8 ปิดท้ายที่ผมจะไปชาร์จก็แล้วกันนะ ไม่ว่ากันนะ จริงๆ ตอนแรกเกือบจะปิดที่นี่เป็น 8 เหมือนกัน เป็น 7 แล้วกัน ว่างครับ ไม่มีคนใช้นะ จะตั้งอยู่ด้านหลังนะครับ EV Station DC 2 หัวชาร์จ 1 AC ตู้ EV Station ในปั๊มปตท.ทั้งหมดเนี้ย ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี้ย จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่าชาร์จคอหมดเลยนะ เป็นรุ่นดั้งเดิมนะฮะ เป็นรุ่นแรกของที่ลงในปตท.ด้วย ถ้าเป็นรุ่นที่ 2 จะชื่อว่า Star Charge จะไม่มีในเพชรบูรณ์นะครับ ผมว่าสเปคมันก็เหมือนกันนะ 120 กิโลวัตต์ ถ้ามา 2 คนก็ได้คนละ 60 ประมาณนั้นนะครับ แต่ด้วยส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าตู้ Star Charge รุ่น 2 เนี่ย ผมว่ามันเชื่อมต่อเร็วกว่า นิดหน่อยนะ เอาละเรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอก ขอให้มันเชื่อมต่อได้แล้วกันนะ ก็เป็นสถานีที่ 7 นะครับ ของเพชรบูรณ์ อยู่ในปั๊มปตท.พ่อขุนผาเมืองหล่มสักนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อกันที่สถานีที่ 8 ที่ผมจะชาร์จรถด้วยนะครับผม ก็ไปต่อกันเลยนะ ไม่ไกลกัน ต้องออกไปบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 แล้วก็กลับรถ เลี้ยวซ้ายที่แยกพ่อขุนไปการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหล่มสักนะครับผม ก็ถึงแล้วนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นการยืนยันได้ว่าเขาเปิด 24 ชั่วโมงและทุกวันนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ตอน 6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วนะ โอ้โห ถ่ายขับรถจากวิเชียรบุรีมาก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะฮะตอนทุ่มหนึ่งแล้วของวันอาทิตย์ เขาก็ยังเปิดให้เข้ามาได้ครับ ไม่มีอะไรกั้นไว้เลยนะ เข้ามาได้เลยครับผม โอเค ผมที่เราจะเลือกชาร์จนะครับ นี่นะครับ ก็อย่างนี้ฮะ เราสามารถเปิดไฟได้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ เพราะว่าผมเคยมาชาร์จแล้ว จะได้เห็นว่าเอ้ย มันเข้าได้จริงๆนะฮะ แล้วก็จะบรรยายช่วงปิดท้ายไปเลยนะครับนี่นะครับ ผมอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหล่มสักเลยนะครับ ก็เป็นสถานีที่ 8 ของเพชรบูรณ์ อัปเดตวันที่ 2 มิถุนา 4 มิถุนา 2566 นะครับ เพชรบูรณ์มีสถานีชาร์จทั้งหมด 8 แห่งนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นสถานีที่ 8 ของการถ่ายคลิปวันนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องรถไฟฟ้า 100% กันต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ